สวัสดีค่ะ วันนี้วิทยากรจะมาอธิบายการใช้โปรแกรม Formula Smart Biz 366 ข้อ 16 ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายและปิดกำไรขาดทุน เราจะเข้ามาที่โปรแกรม Smart Biz 366 เลือกเมนูระบบบัญชีและสินทรัพย์ เลือกเมนูปิดบัญชี ถึงเดือนเลือกเดือนมกราคม 2525 ใส่คำอธิบายรายการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย เลือกเมนูปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย กดปุ่มปิดบัญชีอัตโนมัติ ในที่นี้โปรแกรมสร้างข้อมูลมาให้ตามรายละเอียดที่อยู่ที่หน้าจอ หลังจากนั้นเลือกเมนูขออภัยค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่มบันทึก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาปิดบัญชี กำไรขาดทุน เลือกเมนูปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสม คลิกที่ปุ่มปิดบัญชีอัตโนมัติ โปรแกรมจะบันทึกเข้ากำไรขาดทุน 39,415 และบันทึกเข้ากำไรสะสมด้านเครดิต 39,415.07 สตางค์ กดปุ่มบันทึก ข้อที่ 16 ก็เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ